การทดลองวิทยาศาสตร์วันนี้นะครับจะเป็นเรื่องที่ง่ายๆรอบตัวเรานี่เองนะครับเป็นเรื่องของการส่งผ่านแรงนะครับวันนี้ผมมีผู้ช่วยตัวน้อยของผมคือน้องจีจี้เด็กหญิงอะไรครับ
เด็กหญิงชลิสา กระท้อนไก่
วันนี้ก็จะมาช่วยเป็นลูกมือผมดูนะครับน้องจีจี้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของการส่งผ่านแรงนะครับเราจะทำกระสุนลูกแก้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือลูกแก้ว แล้วก็เรามีท่อประปานะครับขนาดประมาณสักหนึ่งเซนอยู่สองท่อ ก่อนอื่นสิ่งที่ต้องใช้ก็คือ ลูกแก้วนี้นะครับเราเอามาสองลูกไว้บนรางนี้นะครับ แล้วก็เอาสกอตเทปนี่นะครับ เราก็จะ จับลูกแก้วไว้นะครับแล้วก็พันรอบลูกแก้วกับรางท่อนี้ชิดด้วยกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะมีลูกแก้วอีกลูกหนึ่งวางไว้ตรงนี้ ทีนี้เนี่ยเราก็ทำแบบเดียวกันนะครับ อ่ะเมื่อเราได้ราง อย่างนี้แล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องวางไว้บนนี้ก็คือกระสุนลูกแก้วอ่ะไหนลองวางเอาสักสามลูกตรงนี้สิครับ สามลูกที่สำคัญก็คือต้องให้ลูกแก้วเหล่านี้นะครับอยู่ชิดกันติดกันห้ามอยู่ห่างกันนะครับอ่ะอีกสามลูกตรงนี้ โอเคนะครับดูว่า เราสามารถที่จะส่งผ่านแรงไปให้ลูกแก้วลูกอื่น ทำให้แก้วนี้ล้มลงได้หรือเปล่าคิดว่าล้มลงได้ปะ
ได้
ได้เหรอลองดูนะดูนะครับหนึ่งสองสาม โอ้โหกระเด็นเลยอ่ะเดี๋ยวน้องจีจี้ลองยิงดูนะครับ อ่ะน้องจีจี้ลองยิงดูนะครับ อ่ะแรงๆเลยครับ เออโอเคใช้ได้ เอาโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยเรามีท่อ เอ่อท่อประปานี้นะครับยาวประมาณสักสามสิบกว่านิ้วนะครับอ่าจีจี้เติมกระสุนใหม่สิครับอย่างละสามลูก ช่วยนะครับอ่าหนึ่งสองสาม เราสามารถที่จะยิงกระสุนจากฝั่งนี้ มาถึง ชนลูกแก้วตรงนี้ชนลูกแก้วตรงนี้ให้ไปชนแก้วล้มลงได้ไหม
ได้
น่าจะได้เนาะหนึ่งสองสาม ยังไงครับ การที่ลูกแก้วเคลื่อนที่ด้วยแรงดีดจากด้านปลายของท่อนะครับแล้วไปกระทบกับลูกแก้วลูกอื่นๆที่วางเป็นแนวเส้นตรงเดียวกันทำให้เกิดการส่งผ่านแรงกระทบจากลูกแก้วลูกหนึ่งไปยังอีกลูกหนึ่งตามลำดับจนทำให้ลูกแก้วที่ปลายอีกด้านหนึ่งกระเด็นออกไปชนแก้วล้มลงได้ครับ เรื่องของการส่งผ่านแรงอย่างนี้นะครับเราอาจจะเคยเห็นในของตกแต่งบ้านที่เราเรียกว่านิวตัน cradle ไม่ทราบว่าน้องจีจี้เคยเห็นที่ไหน
ที่พิพิธภัณฑ์
อ๋อที่พิพิธภัณฑ์เขามีใช่ไหมครับเพราะว่าเวลาเราดึงลูกแรกนะครับสูงขึ้นมาแล้วเราปล่อยไปนะครับไปกระทบลูกที่สองเนี่ยแล้วก็ส่งผ่านแรงไปจนถึงลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายก็จะกระดอนขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็เหวี่ยงลงมากลับมากระทบลูกต่อๆมาแล้วก็ทำให้ลูกแรกเนี่ยกระดอนขึ้นก็เหวี่ยงกันไปสลับไปสลับมาอย่างนี้ใช่ไหมครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ